ทริปนี้เดี๋ยวเราจะไปพิชิตโค้งสามพันกว่าโค้งกันแล้ว
เพลงไหนวะ นี่นี่ครับ ซูมไปดู
เราตั้งใจที่จะออกเดินทางตอนประมาณตีห้า
โซ่ใช่
อ๋อ
ตอนเป็นโซ่ใช่ เปิด
แต่เลทนิดนึง
สาเหตุมัน เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไร
เราก็ต้องทำเวลากันนะครับ
มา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  เฮ้ย ระวังรถมันออกพี่
ก็ในช่วงขาไปก็ไม่ค่อยมีอะไรก็แวะพักตามปั๊มปตท.ปกติแวะกินข้าวกันไปที่ปั๊มปตท.
โอเค
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปกันไหน เราไปไหนกัน
เราผ้าเปียกครับ เสื้อเปียกไปหมดเลย
เสื้อเปียกวันนี้ร้อนมากใช่ไหม
ใช่ เราเลยจะต้องไปตาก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 
ตากตากตาก เออเราทั้งทริปเราจะใช้กล้องนี้แหละนี่ เกียนเกียนเปิดเกียนเกียนอย่างนี้แหละเนี่ย ไปเดี๋ยวไปกินกาแฟก่อนไปครับแล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อไปจังหวัดแม่เอ้ยไปจังหวัดตากแม่สอดจ้าแล้วเดี๋ยวเฮ้ยแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปเจอพี่โอกันด้วยใช่ไหมพี่มอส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 
ใช่พี่โอคนเกรียน
ชูโอเคเดี๋ยวเจอกันครับไป พี่โอมาแล้วโอ้โหดีเลยว่ะโอ้
มาแล้ว มากับเสียงท่อแตก
ฮะ
เสียงท่อ
ทำไมอ่ะ
ฟังดีๆ
เฮ้ยเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ท่อหลุด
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 วิ่งได้เหรอ
ได้เดี๋ยวเช็คก่อน
สรุปเจอเป็นเป็นไรรถเป็นไร
โอรสเป็นอะไรอะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ท่อหลุด
ท่อหลุด
แต่ไม่รู้ตรงไหน
อะไรอันนี้คืออะไรอ่ะสายเบรกเหรอ ไม่ใช่แล้วอะไรตัวอันนี้คืออะไรหลุดพี่โอช่างที่พี่โอส่ง
ไอ้น้ำมันหลุด น้ำมันตรงนี้หลุด
อ๋อแล้วมันพุ่งเลยเหรอ
น้ำมันพุ่งเลยครับ ออกกันกี่โมง
เอาตีห้าครึ่ง
เห็นไหม นี่ทำไมท่อหลุดนะถึงก่อนแล้ว
เออเออ
อันนี้เราขี่แบบร้อยสี่ร้อยยี่
โอ้นี่ซัดมาสองร้อยตลอดทางเลยเนี่ย โอ้โห มามาถึงพี่โอก็บรรลัยยนต์เลยอะท่อหลุด
Servo หลุด servo หลุด
น้ำมันพุ่ง
ตอนนี้กำลังท้าชิงกับเขาอยู่
อ๋อท้าชิง
ถามว่า servo คืออะไร
เซอร์โวคืออะไร
servo ที่มันเอาไว้ฟังเพลงป่ะ
คล้ายๆ
อันนั้นมันสเตอริโอ โอ้โหนี่ครับ เหมือนเดิมมาติสอง จี เอส หนึ่งนี่ อันนี้ขับขับมาจากไหนพี่โอ
กาฬสินธุ์ครับอ๋อขับมาจากขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
ใช่
ใช้เวลานานไหม
ระยะทาง แปดร้อยเก้าสิบสอง โลใช้เวลาประมาณ สามชั่วโมง สิบห้า นาทีแล้วก็
จริงปะเนี่ยแปดร้อย เวอร์
จริงอ่ะ ก็ขี่มาถึงชุมพรชุมแพแล้วก็ลืมกระเป๋าตังค์เลี้ยวกลับไปอีก แล้วก็วนไป <laughs> ลืม
เวอร์ โอ้โห
ใช้ มาจากกาฬสินธุ์มันห้าร้อยห้าสิบห้าโล
เออ
แปดชั่วโมงหนึ่งนาที ห้าห้าห้า
โอ้โห
เลขสวยนะ
ห้าห้าห้ากิโลเมตร
สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาอีกครั้งฮะกับ MotorGo ผมเพชรพี่มอนแล้วก็ชัยโอนะฮะทริปนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ
ไปเรียน
ไปกรี ไปเกียนที่ตากเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จากจังหวัดตากแม่สอดเนี่ยเราก็จะวิ่งเส้นที่แม่สะเรียง
เส้นที่โหดที่สุด
อาโหดที่สุดโค้งเนี่ยจากแม่สอดไปยังบ้านรักไทยอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าโค้งนะครับ
วันนี้เราจะไปพิชิต สามพันโค้งกัน
อ่าใช่พิชิตเห็นแบบมีเพื่อนๆนะครับมาคอมเมนต์ว่าอยากให้ลองไปเส้นแม่สะเรียงดูบ้างนะเดี๋ยววันนี้แหละทริปนี้เดี๋ยวเราจะไปพิชิตโค้งสามพันกว่าโค้งกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีใครบรรลัยไหมแต่ขอ
บรรลัยไปแล้วหนึ่ง
มาเอาบรรลัยไปแล้วหนึ่งนี่ครับ
บรรลัยไปแล้วหนึ่ง
บรรลัยไปแล้วหนึ่งนะฮะ
วันนี้มาท้าชิงบรรลัยยนต์นะฮะ
เอ๊ะท้าชิง มือวางอันดับหนึ่งวะเนี่ย
นี่อันดับหนึ่ง
ไปครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันไป let's go เกิดอะไรขึ้นทำอะไรอยู่เนี่ย บลูทูธชาร์จไม่เข้าใช้งานไม่ได้
โอ้โห ปล่อยไว้นานเกินทริปนั่นแหละโดนฝนทั้งทริปเลยเอาใหม่
ลองลองดูเข้ายัง
เฮ้ยได้แล้วเว้ย
เอ้ย
ไม่ได้
ได้ปะ
ทำไมไม่ได้วะเนี่ย
ไม่ได้ฮะ
เนี่ยเนี่ยแบบนี้ให้
เฮ้ยได้ปะ ต้องเป็นสีแดงนะ
ใช่ต้องเป็นสีแดง
<laughs> ระบบเคาะ
ผมก็โอ้โห เดี๋ยวเจอโซเน็กมึง
โซนิก
สักครู่
มันหล่อลื่นไม่ใช่เหรอพี่
ได้
มองอะไร กล้องได้อัดไปหมดแล้ว
ครับ ไปแม่สอดครับ
มามาจากไหนพี่
มาจากกรุงเทพครับ เพราะว่าเดี๋ยวพักที่นี่คืนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปบ้านรักไทยต่อครับ แม่ฮ่องสอน
โอเคครับพี่เจอ
ครับสวัสดีครับ เบาๆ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 อีกสี่ร้อยเมตรพี่ เลี้ยวขวา เนี่ยเหรอ แล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไหนวะ นี่เนี่ยเหรอ ไปไหนอ่ะ
นี่มันโรงเรียนนะ
เดี๋ยวก่อนถามเขาก่อน พี่ครับ ไปอ่างอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำลึกตรงไหนครับ ตรงเข้าไปเลยใช่ไหมครับ อ๋อขอบคุณครับ ไปอ่างเก็บน้ำอะครับ ตรงไปเลยใช่ไหมครับ ใช่ใช่ครับ ขอบคุณครับ ทำไมทางมันแปลกๆวะ
ทางแม่งโหดว่ะ เฮ้ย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 
ไปไงอ่ะ ใช่ปะ
ลุยเป็นเอนดูโรแล้ว
ไปยังไงเนี่ย <laughs> เฮ้ยเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดก่อนเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมด
เอนดูโร
มันบอกว่าทางซ้ายเหรอ ไปไหนวะ แป๊บนึงนะ ไหนวะ มันไม่เห็นมีป้ายบอกเลยวะ มันไม่เห็นมีวี่แววที่จะเป็นอ่างเก็บน้ำเลยนะ
หลงทาง หลงทางไม่เป็นไรอย่าไปหลงในใจเธอก็แล้วกัน
A few moments later.
เออ ใช่วะ เอนดูโร อ๋อ เออ ไม่มีคาเฟ่ด้วยเหรอ คาเฟ่แมวเหรอ เลี้ยวซ้าย นี่ไงเจอแล้ว โอ้ ช้าๆเลยครับช้าๆ โอ้โห
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไหนพี่
โอ้เจ็บหูเลยอ่างเก็บน้ำห้วยลึก
ห้วยลึกลึกลึกโอ้โหสุดยอดนะ
ที่เราเพิ่งจะไปหลงทางกันมา
<laughs> โอ้โหโคตรสวยใช่ไหม
สวยมากๆ
สวยมากไม่ คือไม่รู้เลยว่ามันมีตรงนี้อยู่ที่แม่สอดอ่ะ
อย่า อย่าอย่าใช้คำว่าหลงเขาเรียกว่าทางลอง
นี่โอ้โหหลอกหลอกหลอกนะ
ลองไหน
ลองขับไปดู
<laughs> หลอก ไม่รู้เฮ้ยพี่ซ้ายหรือขวาวะซ้ายหรือขวาวะ
ลองดูจะเป็นไร
ซ้ายแล้วกันซ้ายแล้วกัน
ลองดูเป็นไร
ใครจะมานะครับแนะนำเลยก็คือว่าเรามาเส้นที่แบบว่าจากเส้นเอเชียปุ๊บ เลี้ยวซ้ายเข้ามาที่ที่จะไปแม่สอดใช่ไหมแล้วมาตรงตรงมาปุ๊บตาม จี พี เอส เลย แล้วมันก็จะให้เลี้ยวขวาแล้วก็มัน
เลี้ยวขวาเข้าซอยมา
เข้าซอยมันจะผ่านทหารด้วย
อ่า ผ่านเหมือนจะเป็นกรมทหารอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วผ่านวัด
ใช่ก็ ผ่านวัดปุ๊บก็ตรงเข้ามาทางมันจะเป็นลูกรังหน่อยอินดูโรหน่อย
ตรงมาเรื่อยๆเลยไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ตรง ไม่ต้อง ตรงมาอย่างเดียวนะ จี พี เอส มันจะมันจะบอกให้ไปตรงนู้นนู้นไม่ต้องสนใจให้เราตรงอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวมันก็จะรี
ตรงอย่างเดียวเลย แล้วเดี๋ยวจะเจอ
ใช่
ป้ายอ่างเก็บน้ำห้วยลึก
ใช่
แล้วเมื่อกี้ทำไมพาเลี้ยว
เราไม่รู้ไงเราไม่รู้
เขาเรียกว่าลอง
ลองไง
ไปทางลอง
ทางลอง
ทางลอง
ลอง
ลองขี่ไปดู
ลองขี่ไปดู <laughs> ไปแล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆโอเคไป
บรรยากาศ
let's go
เอ้ยทำไมขาออกมันออกง่ายจังวะ แสดงว่ามันเข้าไปแบบนิดเดียวเองนี่หว่า
อ๋อเราวิ่งมาจากเส้นนี้ไงที่เราเข้าอ่ะ เวลาออกมันก็เลยพาออกทางโอ้แต่เข้าทางนี้โคตรง่ายเลย หาร้านซ่อมรถก่อน
เราคุยกันกับพี่โอพี่มอสแล้วก็ทีมงานว่าโอเคเดี๋ยวจะไปหาร้านทำรถให้เขาขันน็อตไอ้ตรงท่อที่มันหลวมๆเนี่ยให้มันแน่น
จะเจอไหม ร้านซ่อมรถ อ๋อคืออยู่ฝั่งนู้น
ปั๊มเชล เขาจะเป็นร้านร้านเขาทำรถใหญ่ด้วย
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวมันมีอีกอีกอีกที่หนึ่ง ปั๊มเชลนี้ใช่ไหม
ดูเขาปั่นจักรยาน
เชลนี่ไงเชลเชลไหนวะ เชลนู่นเปล่าเชลนู่น เชลนู่น อ๋ออ๋อ นี่เหรอ ปั๊มเชลนู่นเปล่า ยูเทิร์นพี่ยูเทิร์นลองรถนะ โอ้มีอาร์สิบแปดด้วยพี่
นี่เรามาแวะมาแวะที่ร้านเอ่อนาซุปเปอร์ไบในตัวเมืองตากนะให้พี่โอเขา ซ่อมรถหน่อยอยู่ตรงปั๊มเชลเลย นี่ดู
นี่นี่ครับซูมไปดู เห็นไหม
อ๋อเห็นละ
ตรงนั้นครับหลุดแล้ว
อ๋อเนี่ย หลุด
ได้รถเลยเหรอได้รถเลย มาเรา
ทำอะไร
ของขา
สรุปก็คือว่าพอถอดออกมาตรงคอท่อเนี่ยที่มันเป็นมันดันมีรอยเชื่อมอยู่ไอ้ตรงสูบบนเนี่ยมันจะมีสูบล่างกับสูบบนนะคอท่อ สูบบนเนี่ย มันจะมีรอยเหมือนเป็นรอยแบบรอยขาด มันมันเลยทำให้มันมันเลยเป็นต้นเหตุที่ทำให้สาเหตุที่ทำให้เวลา สตาร์ทเครื่องแล้วเวลาบิดอะเสียงท่อมันแปลกๆแล้วมันทำให้ไอร้อนมันออกมาแล้วมันทำให้มันถ้าเกิดไอร้อนมันออกมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีผลกระทบให้พวกพวกวงจรไฟฟ้าสายไฟเนี่ยอยู่ตรงนั้นมันมีปัญหา
เชื่อมได้ไหม ร้านโอครับ
นี่
อาอาจจะอย่างนี้พี่ อาจจะถ้าไม่เชื่อมอ่ะเหมือนให้ร้านท่อเขาหาเป็นแบบที่เหมือนผ้าพันท่ออะ
ครับ
แล้วก็รัดเข้าไปก่อน
ได้เอากลับก่อน
คือถ้ามันเล็ดรอบหน่อยก็ไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยพี่ผมว่าอย่างนั้นนะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงจะซ่อมยังไงล่ะมันเดี๋ยวต้องถาม งานงานใหญ่ เดี๋ยวไอ้เพิ่ง นี่ เห็นไหมไอ้ มัลติสตาร่า คอท่อคอท่อลูกสูบที่สองอ่ะมันหักยังไงวะ เออแล้วทำไงเบื้องต้นหรือทำไงให้เขากลับไปได้ก่อน อันนี้แทนเนี่ยป่ะพี่
ไทเทเนียมนะครับ
ไม่แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันหลุดขนาดนี้ไงเพราะว่ามันอยู่ตรงลูกสูบ
เดี๋ยวปล่อยให้เขาซ่อมก่อนเนาะ
ไม่แล้วปัญหาคือไงรู้ไหม
ไปไปไป
มันมาเชื่อมกับ
เฮ้ย ก็เลยแบบคุยกันไปเขาบอกว่าที่ร้านบอกไปร้านสแตนเลสตรงนี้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 นะ เสร็จปุ๊บพี่โอบอกโอเคงั้นไม่เป็นไรก็คือเอาเรียกรถ service มาแล้วก็เอาท่อเนี่ย เฉพาะคอท่อนะไว้ไว้เอาไปวางไว้อยู่บนหลังรถ service ก็ขับกลับไป
รถเอามาได้ไหม เอารถเอามา
ไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้
ไม่ใช่เพราะ
หมดแล้ว
เลยเหรอเริ่มหมดแล้วเหรอ
ว่าถอดถอดถอดท่อออกมาแล้ว
ก็ทำเดี๋ยวผมไปใส่ที่นู่นก็ได้เพราะว่าตัวนี้จะรัดข้างบนตัวนี้รัดข้างบนใช่ไหมแล้วพี่พี่รัดข้างล่างขึ้นไปให้มันความยาวมันเท่านี้
ครับผมเข้าใจ
คือที่ทำรัดข้างล่างขึ้นไปถึงข้างบนเนี้ยเป็นปอก
เออทำปอกให้ผมเนี่ยถึงถึงนี้พอครับ
แล้วเดี๋ยวเอาไอ้เนี่ยรัด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรัดอีกก็ได้
ซ้ำอีกทีหนึ่ง
ไปทำเป็นแบบเป็นกล้วยเหรอ
ใช่ครับเป็นกลวยครับ
เป็นกล้วยที่ไม่อยู่นะหนู
รัด รัดล่างแล้วผมไปรัดบน
กล้วยที่ไม่อยู่นะ
ถ้าที่มันแบบพี่บอกแน่ผมทำได้ไหมทำไม่ได้แต่ว่าไปใช้งานนะไม่ได้ผลแน่นอน
โอ้ที่ผมบอกรัดนี่แล้วก็รัดนี่
อ่าใช่ ใช่ แต่ว่าไปใช้งานนะไม่ได้ผล
เพราะว่ามันมันหลุดนะครับ
ใช่มันจะหลุดออกไอ้พวกน่ะข้อเสียเนี่ยนะทุกเชนอะมันเก็บตัวได้อยู่แล้วมันใช้งานยกตัวเขาไม่ได้ไปอิสระไปไตตัวไงมันยกตัวได้มันมีลูกยางอย่างเงี้ย อ่ามันยกตัวแล้วทีนี้การใช้งานอ่ะตัว วี อาร์ การทำงานของเขาอ่ะมันก็ยกตามไปทุกอย่าง แล้วทีนี้มันจะหลุดออก
อันนี้ก็คือเนี่ยแหละที่มันหลุดออกมาใช่ไหม
อ่าใช่
แล้วที่ทำก็คือ
ก็เอาถ้าไม่ได้ถอดมาก็เอารถมา
จะเอารถมาไง อ๋อทีบเหรอ
อ่า
ไหวป่ะ
ได้
ถ้าอย่างนั้นนะผมสามารถหาวิธีแก้ไขให้ได้
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปถีบมา
ได้ได้ไป
เนาะ
โอเค
A few moments later.
ถ้าเสริมเลยมันไม่ได้นี่คือไอ้ตัวนี้มันท่อมันใหญ่ตัวนี้มันท่อมันเล็กเราสามารถแบ่งให้มันเท่ากันอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องไปอัดไปอัดให้มันเล็กลงแบบแบบนึง
เราทำให้ข้างล่างมันเล็กและข้างบนมันใหญ่แล้วเราก็ล็อกท่อล็อกน็อตล็อกน็อต
อ่า ไม่ได้อย่างนั้นอ่ะ
Nope.
แต่ตรงนี้ช่วงล่างมันเล็กใช่ไหมช่วงบนมันใหญ่มันก็อยู่อย่างเงี้ยทีนี้มันจะหลวม
ครับ อืม
แล้วทีนี้ผมก็ต้องไปทำทำให้มันตัวเนี้ย เล็กเท่านี้ให้มันได้ให้มันจะได้รับอย่างนี้ได้
อืม
แล้วช่วงนี้มันต้องทำให้มันใหญ่
อืม
ก็มารับกับตรงนี้ใช่ไหม อ่า ทีนี้มันผมต้องตัดต่อไง
อืม อืม
อย่างนี้ได้ป่ะ ลงอย่างนี้ได้ป่ะ
เนี่ย
ตัดไปเลย
ลงอย่างเงี้ยไม่ได้มันก็รับเข้าไปไม่ได้
แล้วก็ล็อกทำให้นี่มันเล็ก
มันมันรับมันรับอันไหนเข้าไม่ได้ครับ
ไอ้ตัวเนี้ย
คือไอ้ตัวนี้มันไอ้ตัวนี้มันใหญ่แต่ตรงนี้มันเล็กไงพี่มันจะมันจะรับไม่ได้
ใช่ อ่า
อืมถ้าสร้างลงมาลึกๆได้ไหม
มันสั้นใช่ไหม
มันก็รับตัวนี้ไม่ได้อยู่ดีเพราะตัวนี้มันเล็กกว่า
ตัวนี้มันเล็กแต่ไอ้ตัวที่เขาทำมันใหญ่ใช่ไหม
ก็
อ่ามันก็เท่าตรงนี้ไง
ก็คือ เออพี่ทำเท่าตรงนี้ถูกไหม
อ่าเท่าตรงนี้
มันจะรับได้แค่ตรงนี้
ใช่
พี่พี่ทำอย่างนี้ได้ไหมข้างบนใหญ่ข้างล่างเล็ก
ถูกป่ะ
เหมือนกรีดแล้วก็รับเอา
อ่าถ้าอย่างนั้นทำได้ไหมทำได้ตัวนี้ผมต้องตัดออก
แบบไม่ตัดอะทำได้ป่ะ
ไม่แบบไม่ตัด
ไม่ตัดผมสร้างไม่ได้แบบนี้
ทำครอบเข้าไปอะ
อันนี้มาสมมติตัวนี้มันเล็กใช่ไหมตัวนี้ผมสร้างแล้วอ่าอันนี้แบบนี้มันเป็นข้อต่อมาอย่างเงี้ยนะ
อืม
ผมสร้างไปแล้วแล้วทีเนี้ยตัวนี้มันเสียบเข้าไปไม่ได้ พี่จะเข้ายังไงมันเข้าไม่ได้อยู่ดีมันติดตรงนี้ เพื่อให้ตัวนี้ต้องตัดออก เพื่อให้ตัวนี้เข้าไปในนี้ได้ แล้วก็ตัวนี้มาต่อนี่อีกทีนึง
อืม
อ๋อก็เข้าใจแล้ว
เข้าใจไหม อ่า
คือเขาอะจะเอาอันเล็กเนี่ยยัดเข้าไปข้างในในนี้ใช่ไหมเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาอันเนี้ยอันใหญ่เนี่ยครอบอันเล็กอีกทีหนึ่งที่อยู่ใต้ใน
อ่า อ่า
แล้วก็เอาอันเนี้ยต่อกับอันนู้น
เหรอ
เออก็คือเหมือนคือเหมือนเอาอันเนี้ยเป็นตัวกลางที่ว่าเชื่อมเชื่อมระหว่างอันเล็กกับอันอันอันนู้นอ่ะ
อ่ามันต้องใจอย่างนั้น
แต่ว่าก็ต้องตัดหัวตรงนี้
อ่า
เออแต่
ออก
ใช่
ต้องตัดหัวอันนี้ออกอะเพื่อที่อันเล็กเนี่ยจะเข้าไปอยู่ตรงกลางตรงนี้
ที่ โอเคกับการตัดหัวไหมล่ะ
อ่า
มันก็ถามพี่อ่ะแต่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าตัดหัวปุ๊บมันอยู่แน่นอนใช่ไหมครับ
ถาม
อันนี้ก็บอกแค่ห้าสิบห้าสิบอันนี้คือชั่วคราว
โอ้
ถ้าใส่คืนเลย มันก็ให้มันรั่วๆมันก็สูบนี้มันใช้ได้ไง แต่สูบนี้มันก็ดัง
มันก็ขึ้นอยู่กับพี่อ่ะ
ถ้ามันก็ทำแค่ปอกรับข้างนอกนี่ได้ไหมมันได้แต่ว่ามันก็รั่วอยู่ดี
เอางี้อ่าให้มันรั่วเลยทำทำปอกทำปอกทำปอกตรงนี้ให้ผมได้ไหมเพื่อเข้าอันนั้น
เอาทำแค่ปอกล้างข้างนอก ให้มัน แล้วทำให้มัน
ได้
เออ
ยาวๆหน่อย
ให้มันรั่วเลยไม่เป็นไรผมขี่กลับเอา
เนาะ
เนาะ
แต่ว่ามันก็แค่ไม่ไม่มาพันกระจายออกข้างนอกเฉยๆ
เออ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 
อ่าใช่ใช่แค่นั้น
แต่ว่ามันรั่วในรั่วอยู่แล้วตรงนี้
เออโอเค
อ่าใช่
รั่วไม่เป็นไรรั่วก็รั่ว
ได้เอาให้รั่วไม่เป็นไรครับ
โอเคเนาะ
เอาผ้าพันเอา ผ้าพันท่อ
หรืออะไรก็ได้
มีผ้าพันท่อไหม
เทปพันท่อ
เอองั้นก็เอาแค่ชั่วคราว
ก็สรุปเดี๋ยวเราเอารถทิ้งไว้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวผมมาเอารถ
ล้อ แล้วนี่เลยได้ไหมพี่
ได้เลย
รถเนี่ย
อีกทีนึงนะครับ <laughs> โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวกลับที่พักก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวค่ำๆมาดูรถอีกทีนึงครับผมสวัสดีครับ
ยก
Two hours later.
เออได้นะ ได้อยู่นะ มาดูดูนั่นน่ะ อ๋อทำ อ๋อทำล็อกไว้อย่างนี้เลย เนี่ย เห็นปะวะ เป็นไง
เสียวเสียวเวียวเวียว
เสียวเสียวเฮ้ยสรุปเราได้ไปต่อเฮ้ย
มอเตอร์โก้
สรุปได้ไปต่อนะครับเดี๋ยวผมไปกินข้าวนะฮะเดี๋ยวผมสอนพี่โอดีกว่า เออเดี๋ยวเราไป
ตอนพี่โอไปเลย
เออผมสอนพี่โอแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวตัดไปที่ร้านข้าวเลย
ตอนพี่โอไป
หายปะ
ยังไม่ยังไม่รู้จะหาย
เฮ้ยทำไมไฟเครื่องโชว์อ่ะ
มันไอ้พ่อนี่ไง
เป็นเพราะท่อเซ็นเซอร์ท่อใช่ปะ อ๋อแต่มันไม่เป็นไรใช่ไหม มันมันทำยังไงสรุป
มันรัดอันเดียว
ไหนวะ
รัดอันเดียว ไม่รัดข้างล่าง
อ๋อมันละอันเดียวเนี่ยเหรอ
เออ
ตอนนี้เรามาอยู่ร้านอาหารชื่อว่าร้านบอกกุ้งเผาเฮียเบี้ยวแม่สอดนะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าว กันดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวพักผ่อน กันนะครับ แล้วก็ยังไงก็เป็นกำลังใจช่วยพี่โอด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าใน อี พี ถัดไปพี่โอ จะได้ไปต่อไหมและรถจะพังอีกหรือเปล่านะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม อี พี ถัดไปด้วยนะครับพลาดไม่ได้เลยแล้วพี่มอสมีอะไรฝากถึงแฟนๆไหมฮะ ฮะ มีอะไรพูดพูดสิ
บ๊ายบาย
<laughs> เฮ้ยรอบนี้พี่รอดว่ะแต่หวย
ย้ายตำแหน่งแล้ว
หวยมันมาตกพี่โอว่ะย้ายตำแหน่งละ
สืบทอดแล้ว
สืบทอดเรียบร้อย
แต้มเขานำไปเรียบร้อย
บรรลัยยนต์ไปบ๊ายบาย
ติดตามบรรลัยยนต์และมอเตอร์โกด้วยนะครับบ๊ายบาย
โก บ๊ายบาย
Yeah, I'm shining bright, got me feeling like I'm next though. Feeling like I'm Curry, how I'm ballin' on the West Road. If you told me back then, who I never would've guessed, ay. On my way to that show, told them pipe down, I don't need no hoes. I've been out with my bros, even back then I knew I grow.